สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมารีวิวไฟฉาย Olight ค่ะ รุ่น i3T 2 EOS สี Starry Blue ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟฉายขนาดเล็กค่ะ พกพาง่ายแล้วก็ให้ความสว่างสูงสุดถึง สองร้อย ลูเมนส์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ซื้อตัวนี้เนี่ยเราได้ทำบุญด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นรุ่นที่ร่วมกิจกรรมการขายเพื่อการกุศลออทิสติกในเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยรายได้จากสินค้านี้เนี่ยจะบริจาคให้กับมูลนิธิออทิสติกไทยค่ะ ตัว i3T 2 EOS สี Starry Blue นะคะ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ช่วงโปรเดือนนี้นะ เขาจะลดราคาเหลือแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ และโปรเดือนนี้นะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ยที่เข้าสู่ระบบนะคะ เขาจะแจก i ทรี อี EOS สี Dream Blue หรือว่า Antique Bronze นะคะ สุ่มสีให้คนละอีกหนึ่งชิ้นค่ะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าระดับเงินนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ล่วงหน้าในวันที่ สิบห้า เมษายนเวลา แปดโมงเช้าค่ะ ลูกค้าทั่วไปนะคะ เริ่มวันที่ สิบหก เมษายนเวลา แปดโมงเช้าค่ะ สิ้นสุดโปรทั้งหมดนะคะ วันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สี่ทุ่มค่ะ หรือว่าใครนะคะไม่ทันช่วงโปรโมชั่นนะ ก็สามารถใส่รหัส Minky ค่ะ เพื่อรับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ รายละเอียดลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ยมิงลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เรามาดูความสวยของไฟฉายกันดีกว่าค่ะ ภายในกล่องเนี่ยจะมีไฟฉายค่ะ คู่มือแล้วก็ O-ring ที่เป็นอะไหล่สำหรับกันน้ำเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่านะคะเขาเนี่ยมีแผ่นสีเหลืองเตือนให้เอาแผ่นรองขั้วแบตออกก่อนด้วยนะ อย่าลืมเอาออกก่อนนะคะ สีของไฟฉาย i ทรี ที ทู EOS ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินเลื่อมๆแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีน้ำเงินที่สวยนะคะ สีออกด้านๆทำให้ดูหรูขึ้นค่ะ มีรูปคล้ายกับดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ สีน้ำเงินเงาๆอยู่รอบๆไฟฉายค่ะ มีสัญลักษณ์ของวันออทิสติกโลกที่เป็นรูป infinity ตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นสีน้ำเงินเงาๆเหมือนกันกับตัวพิมพ์ Olight กับชื่อรุ่นนะคะ ตัว body เนี่ยเขาทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ มีการทำเกลียวคู่ที่รอบๆตัว body นะคะ เพื่อกันลื่นเวลาจับค่ะ ตัวคลิปหนีบนะคะ จะเป็นสองทางสีทองที่ทำมาจาก stainless steel ค่ะ ดูเข้ากันได้ดีกับสีน้ำเงินนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับผูกเชือก หรือว่าไว้ใส่สายคล้องมือนะคะ ตัวคลิปอ่ะเขาจะออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ ให้คล้องติดกับฝาท้ายไฟฉายเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หลุดออกจากตัวไฟฉายค่ะ และเขาเนี่ยยังออกแบบคลิปให้เว้าสูงขึ้น เพื่อเวลาที่เราเนี่ยจะซ่อนเก็บไฟฉายไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋ากางเกงเนี่ยจะซ่อนได้ลึกขึ้นค่ะ สวิตช์เนี่ยเป็นแบบสวิตช์หางสีดำค่ะ มีการหุ้มซิลิโคนนุ่มๆที่ตัวสวิตช์ด้วย มีลายตะปุ่มตะป่ำตรงสวิตช์นะคะ และตัวนี้เนี่ยเขาใช้แบต alkaline สาม เอ นะคะ แบตอาจจะอยู่ด้านในค่ะ ถ้าแบตหมดเนี่ยเราก็หาซื้อเปลี่ยนได้เลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ คือเขาเนี่ยสามารถเลือกใช้แบตลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ แทนแบต สาม เอ ได้ด้วยนะคะ ถ้าใช้แบตลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ เนี่ยจะเพิ่มความสว่างได้สูงสุดถึง สามร้อย ลูเมนส์เลยนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นแบบ optic ที ไอ อาร์ เลนนะคะ ให้ลำแสงที่นุ่มนวล แสงจะออกสีขาวนวลสบายตาค่ะ ตัวไฟฉาย i ทรี ที ทู EOS ตัวนี้นะคะ เขาจะมีขนาดที่เล็กมากค่ะ ถ้าเทียบกับฝ่ามือมิงนะคะ ก็จะมีขนาดแค่นี้เองค่ะ ขนาดของไฟฉายนะคะ จะมีขนาดความยาวของ body เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางหัวและลำตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักน้อยมากค่ะ แค่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด กรัมเท่านั้นเอง กันกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็สามารถกันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เลยค่ะ การใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีแค่สองแสงเท่านั้นเอง มีแสง low กับแสง high ค่ะกดอะก็เปิดสวิตช์เลยค่ะ จะเปลี่ยนแสงเนี่ยก็กดปิดแล้วเปิดเร็วๆค่ะ แบบนี้นะคะ กดปิดแล้วก็กดเปิดไฟฉายทันทีแสงก็จะเปลี่ยนค่ะ หรือว่าจะกดแบบชั่วคราวก็ได้นะคะ วิธีการกดก็กดสวิตช์แบบเบาๆค่ะ ไม่ต้องกดลึกสุดนะคะ กดแค่เบาๆจนไฟฉายเนี่ยติดขึ้นมา ปล่อยนิ้วเนี่ยแสงก็จะดับค่ะ ถ้าเปลี่ยนแสงเนี่ยก็ปิดแล้วก็กดเปิดเร็วๆค่ะ แสงก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แสง low นะคะ เขาจะสว่างที่ ห้า ลูเมนส์ค่ะ ส่องได้ไกล สิบ เมตร แล้วก็สว่างได้นาน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะคะ ความสว่างในที่มืดเนี่ยก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็เห็นชัดอยู่นะมิงว่าส่องต้นไม้ส่องทางก็เห็นค่ะ เพียงพอกับการใช้งานที่ไม่ต้องการความสว่างมากเท่าไหร่ค่ะ แสง high ค่ะ จะสว่างถึง สองร้อย ลูเมนส์ค่ะ ได้นานถึง เจ็ด นาที แต่ว่าเขาจะ drop แสงลงนะคะ เหลือ ร้อย ลูเมนส์เนี่ยได้อีก ยี่สิบแปด นาที เขาส่องได้ไกลทั้งหมดเนี่ย หกสิบสอง เมตรค่ะ แสง high เนี่ยจะสว่างมากนะคะ มองเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ ถ้าอยู่ในที่มืดมากเนี่ยก็จะสว่างประมาณนี้เลยค่ะ ส่องทางส่องต้นไม้ส่องหาของเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนค่ะ รีวิวคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่มิ้งวางไว้ให้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ